คุณนางว่าแม่น
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี
ว่าแม่นถาดนั่งรถหมอชิตกลับบ้านช่วงเทศกาลแท้
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้ว ตั้งกล้องไปเลย
อืม
เอาคุณผมพร้อมตั้งแต่คุณเขา
อารมณ์ดีไหมวะ
พร้อมจะออกงานมาเสีย
โอ้ยแม่นบ่เนาะบ่ให้รถออกก่อนบ่เนาะยังอยู่โทรศัพท์ยังสวัสดีครับที่
ถึงเลยครับพี่น้องครับเกาะลอยหัวทีมงานเขามาฮอดหมดเลยเต็มโอ้ยเข้าเขาขั้นสุดท้ายหมู่ตัวนี้โอ้เลี้ยงสาบลาบเลยพี่น้องวานบอกข้อสอบวะเออเนาะที่เอาเราฮอดรถมุยนี่สัวฮอดนี่สี่ทุ่มพอดีครับพี่น้องครับสามสี่ทุ่มคุณเขาพักกันนอนทราบลาบแล้วทีมงานนอนทราบลาบแล้วครับโอ้มาคือพากันนั่งเลี้ยงเบอร์ทราบลาบไปเถอะ
พ่อเคยเห็นนั่นบ่
ฮะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
<laughs> อาคารศรีราชาประชาคม ทีมงานมาหอดกันหมดทุกคันแล้วครับพี่น้อง มาถึงกันหมดทุกคันแล้วมื้ออื่นเขาก็เล่นอยู่ชลบุรีแหละพี่น้องมื้อนี้พักแรมอยู่นี่ครับพี่น้องพักแรมอยู่นี่แล้วก็มื้ออื่นก็เล่นอยู่เล่นอยู่ที่อะไรเกาะลอยศรีราชา
บอกว่าอยู่นี่สนาม
เฮาเล่นอยู่หม้องนี้บ่ฮึมื้ออื่น
หัวกองร้อย
อยู่เกาะลอยแม่นบ่อ๋อมื้ออื่นเฮาเล่นอยู่เกาะลอยโอ้พุ่นน่ะ
เนี่ยครับ
โอ้เห็นไฟอยู่พี่น้อง
งานกลางทะเล
เฮาเล่นอยู่เกาะลอยมื้ออื่น เกาะลอยศรีราชา แต่ว่ามื้อนี้พักอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพี่น้อง <coughs> พุ่นน่ะแสงไฟเล่นอยู่กลางทะเลวงใดเนาะเล่นอยู่นะ
อยู่เกาะครับ
เออวงใดเล่นอยู่นี่
บ่ฮู้มื้อนี้ผมเห็นป้ายบักใหญ่เลยแต่ว่าอ่านบ่ทัน
มื้อนี้แหม เออเออ
มื้อนั้น
พวกนั้นเขาเจ้าสิย่างเบิ่งหมอลำติ
บ่หาหม้อง
สิพากันย่างเบิ่งหมอลำบ่น่ะย่างลัดไปเลยแม่นบ่น่ะ
บ่ฮู้มันต้องผมย่างไกลเติบเด้อพ่อจากฝั่งไปเกาะก็ห้าร้อยกว่าเมตรพู้นเดะ
เอารถเราสิเข้าได้บ่น่ะ
น่าจะเข้าได้อยู่มั้ง
เนาะคันเขาบ่ได้ตายพอดีเขายกของ <laughs> งานยก
เอางานยก งานยก <laughs> ซุปเปอร์ยกเลย
งาน ยกซุมื้อแล้วมันตายซะแล้ว
หมดมือเลย เดินทางแต่เช้า
แม่น
เกือบสามทุ่ม
เดินทางตั้งแต่สองโมงเช้าเดี๋ยวนี้
สามทุ่มกว่าแล้วครับสี่
สามสิเกือบสี่ทุ่มแล้วสิสี่ทุ่มแล้ว
วาดเสียไปเลยมือหนึ่งเฮา
มื้อหนึ่งเลย
เสียไปเลยก็คือ
แม่น
พักผ่อนอีหลีพักผ่อนผ่อนพักอีหลี
เออ แต่ว่าผ่อนเทิงรถบ่แม่นแหล้ว
มันก็เมื่อยเนาะ
เออมันบ่แม่น
โอเคครับเดี๋ยวสอบ
นั่งรถหน้าดำหน้าแลพี่น้องมื้อนี้นั่งรถหน้าดำหน้าแลสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ตอนนี้มาฮอดศรีราชาแล้วครับพี่น้องครับมื้ออื่นเราสิทำการแสดงอยู่ที่เกาะลอยเกาะลอยทางพี่น้องนั่งรถจนเมื่อยพี่น้องเบิดมื้อเลยเดินทางตั้งแต่สองโมงเช้าเดี๋ยวนี้สี่ทุ่มแล้วนั่งรถเบิดมื้อก็เมื่อยคือกันมื้อนี้เราพักกันอยู่นี่พี่น้องมื้ออื่นยามแลงพ้อกันอยู่ที่เกาะลอยเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย <coughs>
ไปแล้ว
นั่งเฮ็ดสะลอยสะแลอยู่หั่น
ตัวว่าลำของเราอยู่แล้ว
คณะใดเล่นมื้อนี้คณะใดเล่นนี่คณะใดเล่น
ยังว่าหัวหัวนี่ล่ะยังวะ
อิหยังหัวอยู่นี่ <laughs> คณะหมอลำก็สิมีคำว่าหัว
บ่แล้ว
สินอนไสน้อว่าโรงแรมผูกเปนอนนำมื้อนี้ อืมเขาเจ้าเฮ็ดงานกลางคืนตัวนี้
เอาคือว่า มันคือว่าผู้สาวส่งมาหา
อืมอือฮึ อืม ไปลูกไป เราก็สิพักตามนี้ติเนาะ
จอดแอนอยู่ ไก่ไฟ
โอ้ รถครัวก็มาฮอดแล้วพี่น้อง รถครัวอยู่ฝั่งนี้พุ่น ฝั่งนี้คือรถครัว รถครัว รถครัวจอดอยู่นี่ เอาเป็นว่ามื้อนี้พักแรมกันอยู่นี่ครับพี่น้องครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ที่เกาะลอย ศรีราชาศรีราชาเนาะเกาะลอยเนาะ เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพอแม่นได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับนี่คือความเคลื่อนไหวของสาวน้อย เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วที่ที่พักแรม ที่พักแรมกันครับพี่น้องครับ อย่างปลอดภัย พ้อกันคลิปหน้าครับ